สวัสดีครับก็พบกับช่อง Buabucha Hahay นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม คิมิสึโนะยายบะหรือดาบพิฆาตอสูรนะครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าเราจะมาเล่นมินิเกมนะครับ เกี่ยวกับการชงชาเนอะเรามาดูกันครับ
こんにちは。
มินิเกมนะครับ
かなお、お願いします。
คาโอ พร้อมนะ ต้องกดให้ทันนะครับ โอ้โห
お願いします。
ไวมาก
いつでもどうぞ。
いい勝負です。頑張って。かなお相手にここまでできるなんて。
ต้องกดให้ทัน สีของอันนี้นะครับ ยังทันอยู่นะครับ
常駐を会得したおかげだ。もっともっと反射速度を出せれば。うわ
พลาดหนึ่งละ ใช่ไหมครับ นี่แน่วางสำเร็จ
素晴らしい成長ぶりですね。
7,900 ระดับ S นะครับ โอ้โห ครับ ต่อไปเราลองมาดูนะครับ
こんにちは。
ลองเล่นระดับยากดูนะครับ ดูซิว่าไหวไหมนะฮะ
かなお、お願いします。
เล่นระดับยากดู จะไหวไหมเนาะ
絶対に勝つぞ。
お願いします。
เอ้า
いい勝負です。頑張って。
พลาดเยอะเหมือนกันนะครับ
かなお相手にここまでできるなんて。
รอดไหมเนี่ย ได้ 4นะครับ
さすがですね。
โอ้โห ครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ